ทำบ้านใหม่ทั้งทีทำระบบน้ำดีๆ ไปเลย งานนี้เป็นงานจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่ในตำบลท่าสองคอนอำเภอมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า โดยสาเหตุหลักนะครับที่ทำการจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ ก็เนื่องจากว่าบ้านลูกค้ามีการ renovate หรือต่อเติมโครงสร้างภายในบ้านหลายจุดเหมือนกันนะครับ มีการเพิ่มจุดใช้น้ำหลายจุดเช่นเดียวกันครับ เลยทำให้ต้องมีการวางแผนในการวางระบบท่อน้ำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการมีจุดใช้น้ำหลายจุดนะครับทำให้ท่อน้ำที่ไปใช้ยังจุดต่างๆ ก็เยอะขึ้นด้วยครับ ต่อให้ท่อน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งการใช้น้ำโซน หรือเป็นจุดการใช้น้ำได้ก็จะดียิ่งขึ้นครับ และจะดีขึ้นไปอีกครับ ถ้าสามารถควบคุมจุดใช้น้ำหรือโซนการใช้น้ำได้เพียงแค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวครับ โดยโจทย์ของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็อยากให้แบ่งโซนการใช้น้ำหรือจุดใช้น้ำให้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าการควบคุมเนี่ยจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว และการวางระบบนะครับ เราก็จะมีปั๊มอยู่สองตัวนะครับ โดยปั๊มน้ำตัวที่ หนึ่ง ก็จะควบคุมจุดใช้น้ำชั้น หนึ่ง ภายในบ้านครับ และปั๊มน้ำที่ สอง ลูกค้าอยากให้จ่ายไปชั้น สอง เท่านั้นนะครับ ก็คือว่าไปควบคุมจุดใช้น้ำชั้น สอง เท่านั้นครับ โดยระบบที่ผมวางไว้ก็จะวางเป็น สาม ระบบนะครับ โดยระบบที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะใช้น้ำจากตัวปั๊มน้ำ โดยระบบที่ สอง ในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือปั๊มน้ำเสีย ก็สามารถใช้น้ำประปาได้ปกติครับ และระบบที่สามนะครับ ในกรณีที่ปั๊มน้ำตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ ก็ยังสามารถใช้ปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งได้ครับ หากใครมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ